สวัสดีครับ FC สวนป่านานาชาติ วันนี้วันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2566 ครับ เรามาดู การเจริญเติบโตของต้น โคโคโบโลครับ พยุงอเมริกากลางครับ หลังจากที่เราลงปลูกไป 5 ปี 2 เดือนครับ ถึงวันนี้ 5 ปี 2 เดือนครับ ปีนี้เป็นปีแรกครับ ที่โคโคโบโล ติดฝักครับ 5 ปี 2 เดือนครับ วันนี้เรามาดูกันว่า ฝักเป็นยังไง การเติบโตลำต้นเขาก็ได้ขนาดไหนแล้วตอนนี้ ที่เห็นลำต้นนี้คือลำต้นของโคโคโบโลครับ พยุงอเมริกากลางครับ Dalbergia retusa ครับ สูงจากพื้นประมาณ 1.30 เมตรครับ 2 มือโอบนะครับยังไม่น่าจะมิดครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก น่าจะอยู่ที่ประมาณ 27-28 นิ้วแล้วครับ ลำต้นเขาครับ ลำต้นดู แข็งแรงครับ อวบบึกบึน ตรงโคนเขาโคนต้นเขาจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นหัวครับ เป็นเง่าครับ เป็นเง่าขึ้นมา เขาจะสะสมอาหารไว้ใช้ในยามหน้าแล้งครับ ดูอย่างเงี้ย คือทนครับ ทนแล้ง ลำต้นดูสวยดีครับ สวยงามครับ ต้นนี้ก็ติดฝักครับ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ต้นนี้ ต้นใหญ่ มันจะไปแผ่เป็นทรง เป็นร่มเงาข้างบนครับ ใบชิดกันเลยครับ ปลูกระหว่าง 4 เมตรครับ ใบชิดกับอีกต้นหนึ่งฮะ 4 เมตรแถวเดียวครับ น่าสนใจมากครับ โคโคโบโลเนี่ย น่าสนใจ ถึงว่าช่วงแรกๆเขา อาจจะดูแลยากนิดนึง หมายความว่าเขาโตไว ไม่ใช่ว่าโตไว คือ เขาจะเลื้อยครับ เขาจะเลื้อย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 เหมือนถั่วเลยครับสำหรับสวนผมนะ สวนเพื่อนๆคนอื่นๆก็ใกล้เคียงกัน เลื้อย ช่วงแรกเราก็ ต้องดามครับ ไม่ดามก็จะไม่ได้ลำต้นอย่างนี้ครับ ก็แล้วแต่นะครับ สำหรับผมดามครับ ผมดามขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแหละ สัก 2 เมตรครึ่ง ผมก็ ตัดยอดครับ ถ้าไม่ตัดยอดเขาก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปจน เรา ตามไม่ไหวนะครับ ผมตัดไว้ที่ 2.5 เมตรครับ เพราะช่วงนั้นผมไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่คือ ผมทำงานอยู่ที่ บางปะอิน สวนผมอยู่โคราชครับก็มีการเที่ยวมาเดือน2เดือนเที่ยวมาครั้งหนึ่ง มาดูแลก็ทำได้เท่าไหนเอาเท่านั้น เพราะเราก็ปลูกหลายอย่างครับ สำหรับโคโคโบโร่เนี่ยผมก็ ดาม ได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยมันเวลาดูแลน้อย มาถึงสวนก็ ทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เขาก็โตได้ดีครับ โตได้ดี ถ้ามีเวลาดูแลดีๆเนี่ยนะ ดามให้เขาตรงๆสักช่วง3 เมตรกว่าๆแล้วค่อยตัดยอดเนี่ยมันจะได้ช่วงท่อนซุงยาว ยาว 3 เมตร 4 เมตรนี่แหละครับ ผมได้ประมาณสัก2 เมตรครึ่ง 2 เมตรครึ่ง2 เมตรกว่าเดี๋ยวก็ยืดขึ้นมาอีกครับ แล้วพอนี่มันก็แตกเป็น2ง่ามแล้วอย่างต้นเนี้ย ข้างบนเขาจะแผ่แล้วครับ แผ่ไปกิ่งก้านสาขา ร่มครับร่มเงาเลย ร่มรื่นเลยครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้ รอ ชื่นชม <laughs> เก็บผลผลิตครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเมล็ดครับ มุมนี้จะมองเห็นเมล็ดนะครับ เมล็ดเขาออกเขียวๆอยู่ ซูมไปใกล้ครับ นี่ครับเมล็ดเขา เดี๋ยวถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมพาไปดูอีกชุดหนึ่งอีกต้นหนึ่งที่มัน เมล็ดอยู่ข้างล่างครับจะมองเห็นได้ง่าย แผ่กิ่งก้านสาขาครับ ก็คือช่วงที่ตัดแล้วเขาก็ต่อยอดทั้งไป ตอนนี้ก็ถ้าวัดตรงปลายยอดเลยก็ได้สัก 5-6 เมตรแล้วครับ สวยงามครับ สวยงามสวยงาม ร่มรื่นครับ เป็นไม้อีกชนิดหนึ่ง ไม้ต่างประเทศอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ลำต้นแข็งแรงแล้วครับ ไม่ต้องดามไม่ต้องอะไรแล้วตอนนี้ โคโคโบโลเนี่ยมีถิ่นกำเนิดที่ อเมริกากลางครับแถวโซนลาตินอเมริกา เป็นไม้ที่ นิยมใช้เนื้อไม้ ไปทำกีตาร์ทำเฟอร์นิเจอร์ครับ เป็นไม้ที่ ลองเข้าไปดูข้อมูลใน Google ก็ได้ครับพิมพ์ keyword คำว่า Cocobolo ครับ COCOBOLO ครับ Cocobolo keyword ตัวนี้ครับ ลองพิมพ์หาข้อมูลใน Google ดูครับ จะได้รู้ว่าไม้ชนิดนี้ เป็นที่นิยมในตลาดขนาดไหนครับ ที่สากลเขานิยมใช้กันครับ ดู กระพี้ครับแตกเป็นริ้วๆครับ ยังกับสาว หน้าหนาวที่ เจอความหนาวเย็น ผิวแตกนะครับ สาวๆอย่างนี้เลยครับ ริ้วๆแล้วครับแตกครับ คือเขาโตแล้วก็ เปลือกเขาก็ ปริแตกครับ สวนผมไม่มีแมงรบกวนครับมีเจาะอยู่ครั้งหนึ่ง แต่เหมือนเจาะเข้าไปแล้วก็อย่างเงี้ย เจาะเข้าไปแล้วเขาก็หายไปเลย เหมือนเขาไม่ชอบหรืออะไรสักอย่างนะสำหรับสวนผมนะ แต่เห็นว่าของมีเพื่อนๆบางสวนก็ บอกว่ามีแมลงรบกวน มีแมงกวนต้นว่างั้นเจาะต้น สวนผมไม่เป็นครับ ก็ถือว่าโชคดีไป นี่ครับ โคนเขาทุกต้นเลยครับจะเป็นแบบ เป็นอะไรเป็นเง่าเขาจะอวบๆครับเหมือนหัวมันสำปะหลังประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาสองต้นเลยครับ แต่กิ่งมาตั้งแต่แรกผมก็ไม่ได้ดูแล ถ้ามีต้นเดียวจะใหญ่กว่านี้ครับโตกว่านี้แต่นี่ก็ถือว่าโตแล้วครับอีกมีอีกต้นหนึ่ง ใบเขาสวยครับ เป็นไม้สกุลพยุงที่ สังเกตง่าย ว่านี่แหละคือโคโคโบโร่แต่ว่าพอใบ แก่หน่อยก็ประมาณนี้ครับ ถ้าช่วงที่เขาผลิใบใหม่นะครับ มันจะมีหูมีแง่งออกมาตรงขั้วใบนะครับจะสังเกตง่าย แต่พอเวลา ใบแก่แล้วตรงนั้นก็หายไปครับตรงติ่งครับตรงติ่ง <laughs> ติ่งใบครับเรียกติ่งใบแล้วกัน แต่พอแก่แล้วก็ หายไปครับ วันนี้อากาศอาจจะไม่อำนวยเท่าไหร่ อากาศจะมืดครึ้มหน่อยนึงครับ เหมือนฝนจะมาครับทางนู้นครับ อาจจะได้ภาพไม่สดใส สักเท่าไหร่นะครับ แต่คืออยากจะอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ดูครับ ว่า ต้นไม้ที่เราปลูกไว้เป็นยังไงก็ จะได้มาแชร์ ประสบการณ์แชร์ ความรู้กันครับ ตัวนี้ได้สูงครับ ตัวนี้ก็ไปนู่นเลยครับน่าจะ 4-5 เมตรแล้วครับ ครับ ยาวตัวนี้ได้โอเคเลย นะครับ สวยครับสวยสวย แนวนี้ผมปลูก4เมตรครับ แต่จะมีโบโคเต้มาสลับ2เมตร โบโคเต้เนี่ยคงไม่ได้หวังผลอะไรแล้ว เพราะว่าโดนโคโคโบโล บังแสงบังอะไรมิดแล้วครับ เฉพาะลำพังโคโคโบโลที่ห่างกัน4เมตรนี่ก็ ใบก็ยังชนกันแล้วครับใบชิดกันละเบียดกันแล้ว แต่ยังดีตรงที่ว่ามันแถวเดียวครับมันแถวเดียว นี่แหละครับการปลูกก็ดูครับถ้าใครจะไปปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆ5ไร่10ไร่อย่างเงี้ยปลูกต้นไม้เนี่ย ก็ดูครับ ระยะต้นไม้ นี่แค่4เมตร แถวเดียวเนี่ย5ปีเนี่ย ใบเขาจะมาชนมาชิดกันแล้วครับ แสงอาจจะ ไม่พอ การเจริญเติบโตก็อาจจะ ด้อยลงไปหน่อยนึงครับ แต่ถ้ายิ่งเป็นแปลงใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยผมว่าการเติบโตอาจจะหยุดชะงักก็ได้ครับ ผมก็เห็นหลายๆสวนหลายๆที่เขาก็ปลูกกันผมก็เห็นแล้ว แต่ก็เอานานาจิตตังนะครับ แชร์ประสบการณ์กัน คือถ้าชอบปลูกถี่ๆได้จำนวนต้นเยอะก็ว่าไปครับ แต่ส่วนผมเนี่ย เข็ดแล้ว <laughs> ไม่เอาครับปลูกถี่ๆถึงบอกว่าตัดสาง ออกก็ยัง เขาเรียกอะไร ก็ยังต้องใช้ ทุนใช้แรง ใช้อะไรหลากหลายเสียเวลาครับ เหนื่อย <laughs> คือมันก็ต้องใช้ทุนในการ ตัดสางออกอีก ถึงขุดล้อมอะไรก็เหอะมันก็ต้องใช้ ทุนใช้กำลังอีกเยอะครับ สู้เสียว่าปลูก ในระยะที่ต้องการแล้วก็ทีเดียว ในส่วนตัวผมนะผมคิดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆครับ ฝักเขา เป็นพวงเป็นพุ่มอย่างนี้เลยครับ อันนี้คือชุดที่มันอยู่ใกล้ๆพื้นหน่อย ก็ท่วม2 เมตรนะครับ จะมองเห็นได้ชัดครับ อันนี้ก็น่าอีกสักเดือน กะไม่ถูกนะครับก็คง เดือนกว่านะครับ เมล็ดก็คง พอจะแก่พอจะ เก็บ แบ่งปันแจกจ่าย ขายกันได้ครับ ได้มีปริมาณที่เยอะพอสมควรครับ ติดเยอะอยู่ครับหลายต้นครับอันนี้ผมให้ดูตรงต้นที่มัน พอดูใกล้หน่อยครับ เป็นไม้ที่ มีราคาแพงครับ เราปลูกเนี่ยเราก็ เก็บเม็ดขายเพาะต้นกล้าขาย ไปตามรายทางไปครับส่วนตัวผมคิดนะ คงจะไม่ได้รอ บอกว่าแก่นไม้ขายหรอกครับ <laughs> รอถึงตรงนั้นก็คงจะอีกหลายสิบปี ก็คงจะแก่แล้วแหละ ก็คงต้องให้รุ่นลูกรุ่นหลานเขา ดูแลต่อไป เขาจะเอาไปทำอะไรหรือยังไงก็ แล้วแต่เขานะครับ เราจะทำอะไรในสิ่งมูลค่าที่มันมีมูลค่า สูงๆไว้ให้เขาครับเป็นมรดก ให้รุ่นลูกรุ่นหลานครับ ผมไม่ได้คิดในระยะใกล้ๆว่าต้อง ตัด ต้นไม้ขายเงี้ย ในช่วงผมก็นี่แหละความคิดผมก็คิดว่า ปลูกแล้วก็เพาะต้นกล้าขาย ขายเมล็ดไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ยามว่างยามเกษียณแล้ว ทำไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็พัก ไม่ได้ เร่งรีบอะไร เช้าเย็นก็มาคอยดู การเติบโตของเขา อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสุขนะครับหลังยามวัยเกษียณครับ เข้าไปข้างในเยอะเลยครับ ไม่ชัด ลักษณะ เขาจะคล้ายๆใบมากครับ ดอกเขียวไปหมด คงต้องรอแก่ครับถึงจะมองชัดเจนว่า ยังไง ก็วันนี้ก็ เอามาอัปเดตข้อมูลให้เพื่อนๆได้ชมกันครับไม้ต่างประเทศราคาแพง แพงๆอีกชนิดหนึ่ง โคโคโบโล Dalbergia retusa ครับ ไม้จากโซน ลาตินอเมริกาอเมริกากลางครับ เป็นไม้ที่ในเขตร้อนชื้นนี่แหละครับไม่ได้ว่าเป็นไม้ ที่แบบเมืองหนาวเมืองอะไร ก็เป็นไม้ที่ในโซนเส้นศูนย์สูตรนี่แหละครับใกล้เคียงนี่แหละครับ ที่จะเหมาะสมในการปลูกของเราก็อยู่เส้นศูนย์สูตรนี่แหละครับ การปลูกไม้ต่างประเทศก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมันภูมิอากาศมันต้องใกล้เคียงกันครับถ้าแตกต่างกันเยอะมันก็ไม่โต ก็ตาย ไปไม่รอดอะไรประมาณนี้ แต่ที่สวนผมก็ลองไว้ประมาณ 12-13 ชนิดครับ ตัวท็อปเด่นๆในโลก ก็โตได้ดีครับผมก็ทยอยลง ชนิดต่างๆให้ดูใน YouTube นะครับก็ลองไล่ดูครับ ยังลงไม่ครบหรอกไอ้ตัวไหนที่มันยังต้นไม่โตผมก็ยังไม่ให้ลงครับ หลายชนิดครับไอ้ที่โตๆแล้วก็มีประมาณ7ชนิด ได้ผลผลิตมาแล้วก็ มีโคโคโบโล Pink Ivory Blackwood Silicote จันแดง ประดู่แขก6ชนิดนะครับ ที่ติดเมล็ดที่สวนผม เราก็เก็บเมล็ด ไปเพาะแบ่งขายเมล็ด ครับ นั่นคือก็ถือว่าเราก็ อยู่ได้แล้วครับ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องอะไรมาก เหนื่อยแล้วก็พัก ตาม อะไรล่ะก็เราเกษียณแล้วเนาะ ผมก็เกษียณไป <laughs> ทำงานเอกชนนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาอยู่สวนประจำสวนนะครับ ก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจอยากจะทำอย่างนี้ ก็ ดูไว้ศึกษาไว้ครับไม่เสียหาย ว่าตัวไหนเป็นอะไรยังไง มีอะไรก็สอบถามได้ครับ ถ้าผมรู้ผมก็ยินดีที่จะตอบ ให้ หายข้อสงสัย อะไรที่ไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้ ผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอฝากเท่านี้ก่อนครับ สำหรับโคโคโบโร Dalbergia retusa กับสวัสดีทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องสวนป่านานาชาติ ยังไงฝากกด ติดตาม Subscribe ช่องผมนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับหลายๆชนิดครับผม สวัสดีครับ